เจ๊ต้องเอานอนเด้ดีกว่า
บ่ ฮะ
เจ๊จะเอาตั้ง
ก็ตั้งแล้วไลฟ์สดนะ
เอาก็นอนที่เป็นอย่างไรนะในนั้นนอนกัน
แม่นบ่ บ่นอนก็ได้แม่นบ่
นอนแล้วดีกว่า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เอาอันนี้
เอากล้องหน่อยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดอันนี้ว่ามันจะขึ้นเอง
เดี๋ยวค่ะท่านผู้ชม
เอาหัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ามันจะขึ้นเอง
บ่แม่น
ฮะ
หมุนอุปกรณ์
บอนะมันหมุนแล้ว ตั้งแต่นี่เดี๋ยวมันมา
บ่ เข้าไป ในกล้องเฮา
หมุนแล้ว เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาแป๊บนึง อ๋อเจ
เนี่ยเห็นแล้ว
ตั้ง เจตั้งขวางแต่แรกกันวะโอ้แต่โอ้
เออ อ่ะท่านผู้ชม
ต้องจับอันนี้เลยค่ะ
เนาะ
จับอันนี้ไว้เลย
บรรยากาศในบ้าน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อยู่วัดอยู่ดอนปู่ตาปู่ตาชีปะขาวเนาะเพิ่นกำลังทำพิธีอยู่ข้างใน บ้านหนองบัวบานบ้านบัวบาน โอ้ย ใกล้ๆบ้านจุ่มศรีล่ะค่ะท่านผู้ชม คนก็หลายหลายพุ่นน่ะ หลายคักหลายแน่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนนะค่ะเด้อ สวัสดีทุกทุกคน เบิ่งบรรยากาศนำกัน รถจอดอยู่ไกลๆพุ่นอยู่ไกลคักไกลๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งผู้อยู่ทางนอกข้างใน <laughs> ไลฟ์สดครั้งแรก เอ้าปู่ ยังบ่กลับ ปู่ยังบ่กลับ หมู่บ้านนี่รายชื่อตกหล่นอยู่คุณกฤษณาศรีล่ายังบ่ทันถวายปู่ ยังบ่ทันมอบถวายปู่ <laughs> เดี๋ยวจังแอดมินเอามาให้ปู่เนาะค่ะเนาะ
หน่อยตัว
ปู่จ้าปู่อำเภอโพนพิสัยเพิ่นก็มานะ
เออเอาถ่ายถ่าย
อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศนำกันจักเล็กจักน้อย ฮะ บงใต้ไส
บงใต้บงเหนือมาเบิดละ
บ่ฮู้คือกันค่ะ สิมาเบิดนั่นล่ะ
อันนี้ช่องไหนครับเนี่ย
ช่องใดติโอ้บ่ฮู้จักช่องเจ๊แดงเจ้าคือเซยแท้ ฮะ
ผมจำ
คือสิเซยแท้ เอ้าเอ้ากล้องหน้าบ่นี่เอากล้องหลังกล้องหลัง
เพราะว่า เบิ่งประจำ
ค่ะขอบคุณค่ะ ฮะ วันที่25เด้อค่ะยีล่อล่อล่อจะไปเอาประมาณ4 ทุ่ม
บ้านไม่ติ
ของคืนวันพระ คืนวันพระที่ 25ไปเอาให้ค่ะ
เนี่ยคือเป็นจังซี่วะ
ค่ะ เบิ่งบรรยากาศนำกันค่ะ โอ้ยหมอลำกะเศร้าล่ะค่ะหมอลำกะเศร้าเพิ่นกำลังทำพิธีโอ้เพิ่นได้ล่ะ เพิ่นได้ล่ะค่ะท่านผู้ชม ได้แล้วได้แล้ว เอาเจ๊แดงก็สิหยุดได้ทายถ้ำนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ท่านไล่ให้ท่านผู้ชมฟัง เอาเข้ามาหลายๆกดแชร์แชร์แชร์ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นได้เลขแล้วเพิ่นเฮ่แล้วพุ่น โอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ เอ้า 570โอ้ยขนเกี้ยงรถบ่ให้ทายแต่ทางในบ่แม่นบ่ ข้างนอกก็บ่ให้ทายว่าซั่นท่านผู้ชม เอา
59
ฮะ
570
570
เลขสองตัว59
59
เออ
59 570เพิ่นว่าบ่ให้ทายว่าซั่นท่านผู้ชมอยู่ข้างนอกก็บ่ให้ทายว่าซั่นแม่นบ่
ทะเบียนรถ ไม่ทาย
ว่าอยู่ข้างใน
ได้ยินแต่อันเห็นแต่ในคลิปในนั่นอันว่าสำบาย
70
สำบายบ่อยู่ดีสำบายแล้วบ่
570กับ59
570
570กับ59เอาแช่ไปซะ
แม่แดง ไปกลับเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
วัตมาบ่
มาแตะมื้อเช้านี้ ฝนตกห้ามเปียกแล้วจนแห้ง
ได้ยินได้เบิ่งแต่ในแอปในไลน์
จ้าเปียกแล้วจนแห้ง
เมื่อคืนนี่ก็เบิ่ง เสียตัวนี้ล่ะ
ย่าอยู่เยี่ยนติดตามประจำ
ตัวใดก็เลขตัวใดก็
570กับ59
59 59เอา แช่ไปแช่ไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอยู่อันใดค่ะ
โอ้ผมพอกัน เดี๋ยวเด้อ
ฮะพ่อกัน
ครับผมมากับผู้หญิงสามคนนะ
อ๋อ
ต้นฝ่ายยวนพวกท้องนะครับ อันนี้มาผมมาเท่า
จ้า จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ แต่เบิ้งคนแตกนี้
ก็เจ้าอย่างนี้ก็เจ้าก็เอาไปก้อนก็ได้
โอ้ยหัวตะไล
570 59แต่ว่า59มันเข้ากันกับ
ฮะ
8
570กับ95ถ้าเจ้าว่าให้ไล่ ว่าให้ทาย
ได้จ้าเด้อ ดีแล้ว
ว่าให้ไล่ว่าให้ทาย เอา ย่าง ย่างตัวเฮาบัดนี้เบิ่งบรรยากาศค่ะท่านผู้ชม คนเป็นพัน พันกว่า2,000ละมั้งนี่คุณน่ะลอตเตอรี่เพิ่น570กับ95นี่บ่ค่ะ อ๋อ แม่ อ่ะขอนี่ ค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม570แช่ไปแช่ไปค่ะท่านผู้ชม ว่าอย่าเฝ้าซื้อเบิดเจ๊แดงเด้อเบิดและบ่ เล่นเบิดและบ่95 95 95เบิดและบ่
อะไรครับ
95
95ไม่เหลือครับ
อ้าวเขาเจ้าดึงไปบางหันบ่เพิ่นบอกตัวใดก็ 570นี่เด้70นี่เด้
แมน95 59 ไม่เหลือ 70ยังหมดครับ
70นี่เด้
70ยังอยู่5ใบครับ
อันนี้5ใบใบเท่าใด
ใบละ100ครับ
เออเอาไป
หมดเลยบ่ ครับผม
เหยียบใจ จักใบแน่นี่
5ใบครับอันนี้2ใบนี่ใบหนึ่ง70 หมดเลยครับ
อ๋อ
เท่าไหร่ค่ะ
500ครับ
5บ่เท่านี้บ่ 570
ครับโอ้ยจะเป็นจากนี่เลย
95อ่ะแคบ เอาไว้ทั้งข้างก็ได้
ครับผม
5ใบอ่ะ570กับ5มัน59หรือ 95 โอ้59บ่
59 59 เออ59
โอ้ฝากไปหาซื้อลอตเตอรี่ค่ะท่านผู้ชม พุ่นน่ะหมอลำก็เศร้า
เจ้ามือนักแล้วเจ้ามือ
เออ จ่ายเครื่องเดียว โอ้ยรถไปบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ เจ๊แดงก็สิย่างไปหารถอีก กิโลหนึงหรือมั้ง เอารวยรวยรวยนำกันค่ะสวัสดีค่ะคุณสยามคุณปิยนุช คุณชัยวัฒน์ คุณนิตยาเจ๊แดง ยังบ่หายค่ะ ยังบ่หาย จ้าสิกลับไปหารถแล้ว อ่ะ ยังบ่หายดีค่ะแต่ต้องมาเพื่อท่านผู้ชมเนาะ มาเพื่อท่านผู้ชม เอาเงินมา ไอ้ ถวายทำบุญนำปู่ตาเขาเจ้าฝากมา1,000แล้วก็ไปถวายบ้านจุ่มศรี บ่หลายแต่ว่าเราก็ต้องมาทำหน้าที่ ถูกกับมือเพิ่นบวงสรวงเราก็เลยมาค่ะ โอ้ยผ่านเอาบุญ ไปหาซื้อไสน้อใดไปหาซื้อนี่อั้นเพิ่นว่าเด้เนาะ ขอท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อ โชคดีถูกหวยรวยๆไปด้วยกัน ได้ละบ่ได้ละบ่ <laughs> ถ้าถามถ้าเบิ่งหน้าคนค่ะท่านผู้ชมเอาแอดมินเจ๊แดงหายไปไสแล้ว หลงกันบ่ฮะ เจ๊แดงแล้วหลงเพิ่น อ่ะถ่ายหน้าคนสวยๆไปท่านผู้ชมทั้งบ้านเบิ่งกัน <coughs> จ้าเฮ้ย เว้าก็บ่ได้ดอกคันเว้าละไอโลด ค่ะขอบคุณค่ะหุ่นดี จอย ผอมลง2-3 กิโล ค่ะท่านผู้ชม ได้ละบ่ถูกละบ่
เจอตัวแล้วบานี่ FC ได้ดิ FC
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาจากไสค่ะ
อันนั้นเห็นแต่อยู่ใน
มาจากไสค่ะ
เบิ่งจะได้อันนี้ตลอด
โทรศัพท์
ขอบคุณค่ะ
แม่แม่
ขอบคุณค่ะ
ว่าสิงามป่านนี้
ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามตลอดหนูติดตามแม่ตลอด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ตลอดเด้อ
ได้แล้วได้แล้วนี่เพิ่นเขียนให้แล้ว
ถ้าลงมาจากตัวแม่นบ่ล่ะ
ออกมาแล้วอยู่ดีมีแห้งเด้อ
แม่นบ่
แม่น
โอ้เลข
เออแม่นอยู่
570 กับ 59
แม่ค่ะนี่ว่าเจ๊แดง
ด้วย
จ้าแม่นค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊แดง
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม
เพราะว่าที่มาจุดสี
กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะเด้อ
เจ๊แดง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แอดมินขออยู่ไสเนาะสงสัยหลงกันแล้วล่ะหยุดสงสัยย่างไปอ้าวนี่เด้แอดมิน
ไปทางหาอยู่ฟังนั่น
บ้า เออมองพยายามมองหน้าเด้อ
เห็นอยู่แต่ว่ายืนฟังอยู่ฟัง
อ่าคนไหนจะรู้จักเจ๊แดงบ้าง <laughs> ได้กันสุนาสุตา ขอบคุณค่ะ เป็นเจ้ามือแถวนั้นคงขายได้ดี แมนอยู่ ได้แล้วบ่คะได้แล้วบ่ รวยๆเด้อถูกหวยรวยๆไปด้วยกันค่ะจ้า
เจ๊แดงบ่เดี๋ยวสิโทรไปเอาจับเงินจับทองอยู่เบิ่งซุมื้อ
นี่เด้นี่เด้เอามาน้ำอยู่
เดี๋ยวมื้อเงินเอาไปให้เขาใส่เลข
จ้าขอบคุณเงินเอาไปใส่เลขแล้วบ่ได้ซ้ำต้องเอาจับเงินจับทองไปก่อนยังสิถูก
นี่บ่นี่บ่ให้จับมือจะค้ำแหน่มื้อใดก็เปิดเบิ่งซุมื้อจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอยู่บ้านใดค่ะ
อยู่อันอำเภอเพ็ญบ้านหนองคาจ้า
อ๋อบ้านนนคาค่ะค่ะ
โอ้ยโชคดีนะ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามขอบคุณค่ะ
ค่ะ หางเขียนหยังว่าเป็นเฮ็ดหยังว่าเป็นแต่ว่าตามตลอดว่าตั้งแต่เปิด
มื้อนี้บ่ จ้าขอบคุณค่ะ
จ้า
กดไลค์ซ้ายมือน่ะโป้งมือขึ้นน่ะ
มีแต่ว่าติดตามซื่อๆอันกดใส่อยู่หั่นน่ะ
เออ บ่ ติดตามกดครั้งเดียวก็พออย่าไปกดหลายครั้งมันสิบ่เห็นกัน
เจ๊แดงก็อยู่นอกนะคะ
จ้า ออกมาแต่ข้างในแล้วค่ะมาลัด ถามผู้ที่ เขาเจ้าได้เลขตัวใดสักเดี๋ยวนี้ ดูนะ
ของเส้นใต้
เอาท่านผู้ชมได้แล้วเนาะ ได้แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ถูกหวยรวยๆไปด้วยกันนะคะ ผู้เขามารุ่นก็นี่570กับ59ค่ะ570กับ59นะคะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะใครมาไม่ทันดูย้อนหลังนะคะเจ๊แดงแล้วค่ะนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เจ๊แดงก็ขอกล่าวคำลาสวัสดีค่ะรวยๆไปด้วยกันเด้อ
แม่แดงสวัสดีจ้ะ